เอา
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้
พี่พูดเร็วอ่ะ
แบบทำปากมั่วๆไปอะ
พี่พูดเร็ว
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาซื้ออันนี้นะคะอันนี้คือแพ็ค11 เดือน 11นะคะ ได้ข่าวว่าร่ำรวยล้นฟ้านะคะ
เร็ว
นั่นก็คือแพ็ค 1,500 นะคะนะคะ นะคะ
โอ๊ยเหนื่อย
ร่ำรวยล้นฟ้านะคะอ้าวลอง
ฮะ
ร่ำรวยล้นฟ้านะคะ นี่ค่ะ
วันนี้น้องจะมาเปิดอะไรนะแพ็ค11 เดือน 11อันนี้ใช่ไหมคะใช่ปะเอ้ยคือตรงนี้ดิ น้องซ้อม เหมาไปเลย3ซื้อเลยใช่ไหม ร้อนเลยอะเล่น <laughs> พลังงานไปหมดแล้ว อะไรนะ มาวันนี้มาหาเตะสืมทีมน้องสาธุขอ20ขอ20เปิดเลยลุ้นเงินแล้วเปิดทีละอันนะแบบคลิปจะได้ยาวๆมา
แบบนี้ทีละ อันที่หนึ่ง
อันที่1เท่าไหร่10
โอ้โห
เกินครึ่งแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เกิน
<laughs> เอา25ไง
ไม่มัน10ไง10 ถึง 25เราจะเอา25หาร2ไม่ได้
อันนี้มัน13แล้วนะ
ต้องเกิน28ถึงจะเกินครึ่ง
ไม่มันเท่าไหร่
ไม่น้องคิดไม่ทันถ้านับตั้งแต่0น่ะได้แต่อันนี้มันตั้งแต่10ไงเกินครึ่งมันต้อง28ขึ้น
มันจะ28ได้ไงมันแค่25
25หาร2มันได้เท่าไหร่
เท่าไหร่
ได้ 12.5
อันนี้13
ไม่มันจะคิดยังไงไม่ได้มันเริ่มตั้งแต่10มันไม่ได้เริ่มตั้งแต่0
โอเค
ถามคนดูเนี่ยใครคิดถูก
ใครคิดถูก
คอมเมนต์ด้วยว่าใครคิดถูกอ่ะ
อันนี้มันเกินครึ่งไหม
มันไม่เกินครึ่งมันขึ้นมานิดเดียว
น่ะเขาบอกเกินครึ่งแล้ว
ไอ้นี่มัน
17.5
17.5 ไอ้บอกเกินครึ่งเนี่ยคือสมองด้านคณิตศาสตร์มันน้อยพอๆกับน้องไอ้ที่บอก 17.5 เนี่ยคือมันฉลาด
เนี่ยเขาบอก13ดิ
13นี่คือมึงไม่ฉลาดไงมึงอยู่ปออะไรเนี่ยคณิตศาสตร์ปออะไรฮัลโหลมึงคณิตศาสตร์ปออะไรครับน้องไปเรียนกับครูเพ็ญศรีก่อนนะครับ
พี่ละพี่ว่าน้องหรือเปล่า ทีละอันเนาะ ให้เปิดอันนึงอะ
ให้เปิดคนเดียวเลยไหมเดี๋ยวไปละเดี๋ยวเสร็จแล้วเรียก
ไม่เดี๋ยวน้องให้พี่เปิดอันนึงอะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วเรียกได้ไหม
จะไปไหนอะ
หน้าปากซอย
ไปออกจากบ้านไป <laughs> พี่อะ มาเรามาเปิดทีละอันก็ได้พี่ได้10เอง
ก็ไม่ได้บอกว่าได้เยอะ
เปิดเลย ได้เท่าไหร่อันนี้มันจะเพิ่มอีกไหม เป็นเท่าไหร่ละ
ได้11
ได้11อีกอันนึงมาอันสุดท้ายละ
มันไม่ได้เกินครึ่ง
เท่าไหร่อะ
อุ้ยอันนี้ได้23
ไอดีใคร
ไอ้ดีน้องไง
มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วปะพี่ได้เท่าไหร่
10
<laughs> อะไรต่อคะ
เปิดโค้ดเปิดโค้ด
อันนี้เหรอ
เนี่ยน้องต้องการโค้ดเลยไอดีน้องไม่มีโค้ด
โค้ด เท่าไหร่
มันไม่มีราคา
อ๋อ
เปิดเลยการ์ด
มีกี่ใบ มีกี่ใบ
อันนี้คือ top 400 ไพ่ก็คือเอาทุกปีเนี่ยเห็นไหม
เออ
ตัวที่แพงที่สุด400ตัวบน
แล้วสีเราตัวล่างอยู่ไหน <laughs> มีตัวบนก็ต้องมีตัวล่างวะ
อันนี้คลิปได้5 นาทีแล้ว
5 ทีแล้วเหรอ <laughs> โอเค โอเค อีกสักหน่อยแล้วกัน
เข้าไปเลย
โอเค
เป็นไง
เอาทีละหนึ่งเนาะ อันนี้8ล้วนใช่ไหมยังไงเราก็ได้8อยู่แล้ว
ใช่ยัง
พี่ว่าวันนี้อะลุงเกษมจะมาหาน้องอีกไหม
มีสิทธิ์
เหมือนพ่อลูกผูกจิตอะ <laughs> รักเหลือเกินพ่อคุณ อะไรนะพี่
ใบแรก
อะไร
หุยหุยหุย
อะไร
โอ้โห เฮ้ย จริงมะเนี่ย
ใครอะ
14เหรอ
ดีไหมอะ
ไม่ดี
<laughs> เออ
เปิดได้ตัวกากเกิน เอ้า อีกหนึ่งนะอีกหนึ่ง
เอาอย่างนี้เลยวะ
เปิดได้ตัว
<laughs>
เอาตัวดีๆเนี่ย เราอัดหรือยังเราอัดแล้ว
ฮะ
โอ้โห เฮ้ย
<laughs> ใครอะ34เองเหรอ
นี่ไงซาบี้ที่มีข่าวจะมาคุมแมนยูแทนอโมริมอ่ะคนนี้แหละ
อ๋อ ยังไม่ได้มานะ <laughs> จองตั๋วกลับก่อน ยังไม่แพ้เลย แต่ก็ยังไม่ชนะเลย <laughs> พี่เอาสุดท้ายแล้วว่า
ทำไมน้องเปิดเกลือเกินเนาะเปิดให้ดูไหม
แปลกๆ <laughs> เปิดแปลกๆอ่ะ
เปิดให้ดูไหม
เปิดให้ดูแปลกๆอ่ะ
เปิดให้ดู
ใช่ลิน
เมียจานไม่มีผลมือทองทอง
เปิดให้ดูไหม
เขาบอก อุ้ยขอบคุณ20 บาทนะคะ เมียจันไม่มีผลทองทอง คืออะไรอ่ะผลทองทอง
ผลมือท่องมือท่อง
ผลมือท่อง
ที่พี่ไปเที่ยวแกนไลน์
การ์ดเงินครึ่งหนึ่งใช้สูตร
ที่นั่
10 บวก 25 แล้วหาร 2 เท่ากับ
งเรือคนอิตาลีไป
17.5 ถ้า 3 ใบต้อง 52.5 เมตรครับ
อ๋อเออขอบคุณนะคะ โดเนทมา12 บาทเพื่อมาสอนน้อง <laughs> เอ้ยขอบคุณนะคะ
เหรอ
ขอบคุณค่ะ โอเค โอเค พี่ชนะ พี
เอาเปิดให้หมดเลยไม่อยากไปยุ่งใช้คาถาเลย
่ ไม่
หอนแบบก็ศิลาห
<laughs> ไม่
อนเนี่ย
no
หอน
<laughs> ใช้ได้ คุ้ม ขอบคุณที่ให้กำลังใจ
นี่
จานครับ อองรี
วิชา
ฮะเฮ้ย
CH บวก5 หรือ UT บวก8ดีกว่ากันครับอองรี
ขอให้ต้อง 100 อ่ะ เฮ้ยขอบคุณนะ
UT เดี๋ยวใส่เลี้ยงบอล
ไอสุ
อ่ะอิสุเขาบอกว่าเนี่ย
เร็ว
เขาบอกว่าอะไร ลืมอ่ะ อองลีอะไรไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวดูให้นะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ100 บาท เหยิบเขาจะเปิดแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง พนมขึ้นมาทำตามนี่ให้กล้องเห็นด้วย
พี่ก็ไม่ใช่ <laughs> ไม่อยาก
影分身の術。
พูดตามด้วย เอาพูดตามพูดตาม
ไม่เอา
หรอเออเด็กน้อยชอบเนี่ย เอา
อะยังไงนะ เปิดอะเขาบอกให้เปิดอะ
ไม่ต้องไปฟังมัน ไม่ต้องไปฟัง
เอออะ
เอาให้กล้องเห็นนะเดี๋ยวมืออ่ะอันนี้ทำตาม รวบรวมจักระ
รวมจากกันแล้ว
เข้าสู่ท้องน้อย
เข้าสู่ท้องน้อย
อัญเชิญจิ้งจอกเก้าหาง
อัญเชิญจิ้งจอกเก้าหาง
นินจาจอมคาถา
นินจาจอมคาถา
นารุโตะ กดเลย หลาเส้นกัน
พอแล้ว
หลาเส้นกันแล้ว
ลาเส้นกัน
โอ้เป็นไง
พี่
คือน้องไม่อินไง
ทีหลังอ่ะไม่ต้อง หนักกว่าเก่า
ครับตัวนี้ดีกว่า
บาซ่า3ตัวเลยเหรอ
เออใช่
พี่ช่วงนี้น้องไม่ได้ตัวดีเลยอ่ะ
คาถาดีครับจานแต่ของดีจานเก็บไว้เถอะ
เออ เก็บไว้เถอะเก็บไว้กับไอดีพี่เหอะมันจะไม่แตกต่างเนาะจะไม่ให้มาเป็นช่องเกลือเหมือนกันไม่ได้
ฮะ
จัดทีมต่อให้หน่อยครับจาน
จัดทีม
พูดผิดแล้วเปล่า พูดผิดแล้ว
พี่จะเขาบอกว่าเอ้ยขอบคุณ10 บาท จัดทีมต่อให้หน่อย
ฮะ
จัดทีมต่อให้หน่อยครับ
เกมอะไร
ทีมอะไรคะเผื่อเมื่อกี้ถ้าน้องไม่ท่องอ่ะน้องอาจจะได้สัก50อ่ะ
เอาใช้แบบอินอ่ะ
ไม่ ไอดีมันไม่ต้องการพลังอะไรทั้งนั้นแหละ ซื้อละ ซื้ออันเดียว มันซื้อได้ทีละอันเหรอเฮ้ยพี่มีคน เขาบอกเขาให้มา40 บาทอ่ะเขาให้หอมแก้มน้องโชว์เอาเร็วๆ
จูบปากได้ไหม ไซส์เดี๋ยวเป็นไซส์คอแทนได้ไหม
โอ้ยเหนื่อยเอาเลยนะน้องเปิดก่อนน้องเปิดก่อนน้องเปิดละมีใบเดียวอ่ะ จานแฟนใหม่เหรอ บล็อก บล็อกใคร
โอ้โห
มาเยิน ใคร
โอ้โห
ได้เท่าไหร่13
ล้านเดียวดิ
ลองขอลองไอดีพี่ได้ไหม
ได้
ลองเลยไหม
เอากิจกรรมชุดหนึ่งได้ไหม
ของพี่นะน้องไม่ใช่เงินน้องแล้วนะ
กิจกรรมของพี่
กลัวเงินน้องหมดอ่ะ
แป๊บนึง
แต่น้องไม่ใช้พลังด้วยน้องขอเปิดในแบบของน้องได้ไหม น้องงงอ่ะน้องแบบชอบหันไปหันมา เอาไว้จอนี้มาจอนี้น้องพร้อมแล้ว มา ครบแล้ว
ทำให้ดูใบหนึ่งได้ไหม
ได้ใช้คำว่าทำให้ดู อันนี้ใช่ปะเปิดเลยนะอันนี้จาก3เหรอ
ใช่
เปิดเลย มันมีกี่ใบอ่ะ
มีแค่4ใบ
ใคร
ระบบ8
ปารีสแซกแมง หุย หุย
เอาเลยเปิดเองหมดเลย
เอาเลยนะ ออกเลยเหรอ
เอาเลย
อันนี้ใช่ปะ
อุ้ย
หุย
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮ่า
ฮะ
อุ้ย
หุย อุ้ย บวก5
ตำนานลิเวอร์พูลเนี่ย กองหลังได้ยิงได้เยอะมาก
เขาอยู่กล้องหลังไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่เขายิงเยอะ
โอเคโอเคพี่ไม่เปิดแล้วใช่ปะ
ไม่เปิดละ
กลัวน้องอะดิ <laughs> เปิดแล้วนะ
โชว์มือชม
ฮะ
ไล่รำแบบฟ้อนเข้าต้นโพ
<laughs> พี่
ใช้พลัง ฟ้อนเข้าต้นโพ
พอแล้วพอแล้วปะ ไม่ต้องพลังอ่ะ พอก่อนพลังอ่ะพอก่อน ทีมอะไรอ่ะ บวก8ทีมอะไร <laughs> ทีมเรายังไม่รู้เลย <laughs> แต่มานี่ <laughs>
ไปเอาเลย
สุดท้ายละ
ไม่มีการเปิดใช้พลังเลยทั้งนั้น
ไม่
เพราะว่ามันเป็นสิ่งหลอกลวง
เปิดเลย
ร้อยไพ่
ใครอ่ะใครอ่ะ พี่ใครอ่ะ ใคร ดีไหม <laughs> ปานแผ่นดินไหว
เกลือไอดีตัวเองทำไมมันต้องมาเกลือไอดีคนอื่นด้วย
พี่ไม่ใช่คนอื่นเราเกลือด้วยกันได้เออแบ่งแยกเนาะแล้วเรา พี่ยังรักน้องไหม <laughs> พี่ยังรักน้องเหมือนเดิมไหม <laughs> พี่อยากกินน้ำซ่าเปล่า <laughs> น้องซื้อมะนาวมาให้แล้วนะ น้องเห็นมะนาวหมดอ่ะน้องก็เลยซื้อมะนาวมาให้ ความรักยังเราเหมือนเดิมไหม <laughs> ฮะ หรือว่าอาจารย์อยากให้ เตกอบเป็นคนอื่น
หอมจารไวให้ดูหน่อยครับ
20 บาทอ่ะ ขอให้หอมพี่ เอาแขนมา เออเตะปากเนาะ
เอา
<laughs> หัว เค็ม <laughs> พอแล้วเหรอ หมดอันนี้จะเล่นแล้วเหรอ
เปลืองอะ
ใช้คำว่าเปลืองกับน้องเนาะลงไรพี่ยังรักน้องไหม เออยังเป็นครอบครัวกันอยู่ไหม <laughs> ฮะ ไปบ๊ายบาย ไปเด้อ
แน่นอนว่าเกมเมอร์อย่างเรานะครับถ้าขาดลูกตาไปนี้มันจะเล่นเกมยังไงนะมันจะดูซีรีส์ดูหนังฟังเพลงได้เยี่ยงไรเพราะฉะนั้นเนี่ยมาปกป้องลูกตากับแว่นออฟตัสซีโร่นะอันนี้ตัวเลนส์ amber นะครับจะช่วยกรองแสงสีฟ้าได้ถึง 73% เลยนะมากกว่าเลนส์กรองแสงปกติถึง 1.5 เท่าทำให้เราเล่นเกมได้แบบสบายลูกตาเล่นเกมได้นานขึ้นมากๆเลยนะครับและที่สำคัญนะครับออฟตัสซีโร่รุ่นนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามันเบาสบายมากๆนะครับสามารถทักไปสอบถามรายละเอียดได้ที่เพจออฟตัสได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะใช้โค้ดFIFA What the Fuck เพื่อรับส่วนลด100 บาทด้วยวาร์ปอยู่ด้านล่างเลยนะครับผม